ยี่สิบแปด เตรียมละครคุณภาพหลากรสหลายอารมณ์เลยค่ะ ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะ มีเรื่องอะไรไปสัมภาษณ์คุณสมรักณรงค์วิชัยมาแล้วค่ะให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะ
ค่ะ
ไปติดตามค่ะ ไทยทีวีสีช่อง สาม เตรียมส่งละครคุณภาพหลากเรื่องหลายรสให้แฟนๆได้ชมรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งคุณสมรักณรงค์วิชัยรองกรรมการผู้จัดการสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม บอกว่า ปีนี้จะได้ชมละครดีเช่นเคย มีบทที่เดินเรื่องใช้เทคนิคและโปรดักชันที่ทันสมัย ซึ่งละครล็อตใหม่ที่กำลังจะได้ชมเป็นการเริ่มต้นปีไก่ทางช่อง สาม และ สามสิบสาม คือคลื่นชีวิตของผู้จัดดาหไทยรัฐเพชรกลางไฟของผู้จัดปิ่นณัฐนันท์และพ่อครัวหัวป่าของผู้จัดแป๊บนริศ
ปีใหม่มาแล้วเนี่ยจะได้ดูคลื่นชีวิตนะซึ่งก็พร้อมละในแง่การตัดต่อการถ่ายทำใส่ซีจง
อืม
ซี จี อะไรเนี่ยเสร็จแล้วก็ได้ดูคลื่นชีวิตแน่นอน
ค่ะ
เตรียมไว้ก็เป็นจันทร์อังคาร เป็นละครชีวิตนะฮะเขาเป็นละครที่ร่วมสมัย ก็เป็นชีวิตของคนสมัยใหม่นะครับ แล้วก็เมื่อมีอะไรที่ทำผิดพลาดแล้วเนี่ยต้องการจะแก้ไขงั้นสิ่งที่แก้ไขก็ต้องให้คนนะให้อภัย อันนี้ก็เป็นแต่ว่าในแง่การเดินเรื่องเนี่ย เราก็ต้องรุ้นที่จะให้อภัยตัวนางเอก ว่าเมื่อไหร่พระเอกจะให้อภัยสักทีหนึ่ง
อืม
แต่ว่าค่อนข้างมันเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างมีชีวิตหลากหลายตัวละครเข้ามาเกี่ยวพันด้วย
ค่ะ
อย่างน้อยๆก็เกือบสามคู่ด้วยกัน มันก็เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างเข้มข้นนะใช้คำว่าละครชีวิตเข้มข้นแล้วกัน
ค่ะ อืมได้เห็นการประชันฝีมือกันระหว่างยาย่ากับหมากปริญอีกครั้งหนึ่ง
อ่าอันนั้นอันนั้น นักแสดงนำใช่อยู่แล้ว
ฉันขับรถชนคน
ทำไมคนที่ตายคือนั้นถึงไม่เป็นคนนะ ทำไม
แล้วก็มีการพลิกบทบาทด้วยของเต้ยจรินพร
ก็เต้ยจรินพรก็ จริงๆเต้ยเนี่ยตอนที่เขารับเล่นเรื่องนี้ก็บอกว่าจริงๆไม่ได้เรื่องไม่ได้เป็นคนที่ร้ายอะไรนะก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่อยากปกป้องสามีตัวเอง
ค่ะ
เท่านั้นเองนะก็เป็นคนที่ทำสิ่งที่ที่ถูกต้องอะนะก็จะเต้ยก็จะคู่กับ หลุย
เปียกจะไม่ยอมเสียคุณให้ใครเด็ดขาด
แต่นี่คงเป็นครั้งสุดท้าย ที่ฉันจะได้เจอเธอ นอกคุก
แล้วก็อีกคู่เล็กก็จะเป็นมาสุกับนิชานะก็จากนั้นอะไรเงี้ย ก็เป็นเรื่องราวของสามชีวิตสามคู่ซึ่งค่อนข้างเข้มข้น
คุณแอบจีบเพื่อนฉันใช่ไหม
เพชรพฤหัสก็จะเป็นเพชรกลางไฟนะก็เป็นบทประพันธ์ของอาจารย์ววินิจฉัย ซึ่งก็เป็นนักอ่านแล้วก็ ชื่นชอบแล้วก็อยากให้เราทำเรื่องนี้นะก็จะเป็นเรื่องสมัยรัชกาลที่หก นะก็จะเป็นชีวิตของ ผู้ดีตกยากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็มีความสวยงามของความรัก นะคือมันจะมีเรื่องความเป็นเจ้าบทเจ้ากรอน ตรงนั้นอะไรเงี้ยมีของเรื่องของดนตรีไทยเหมือนกันว่า
ค่ะ
ไอ้ไอ้ฉากของความรักเนี่ยมันมีเรื่องของศิลปะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมันก็มีมีความงดงาม
ก็อย่างที่เข้าใจนั่นแหละ ฉันชอบหญิงหลง จะเรียกว่ารักแรกพบเลยก็ได้นะ พระอาทิตย์ก็ต้องคู่กับพระจันทร์
มีความหมายใช่
ค่ะเรื่องนี้ค่ะ
ตัวอย่างอะไรต่ออะไรมาเนี่ยก็ด้วย production อะไรเขาก็พยายามที่จะตั้งใจทำว่าตัวละครเยอะเพราะเรื่องนี้พวกญาติพวกตระกูลพวก อะไรพ่อซึ่งมีเมียหลายคน
ค่ะ
มีลูกหลายแม่ ก็จะเยอะแยะไปหมดเลยแล้วตัวละครค่อนข้างหลากหลาย
ค่ะเป็นการพลิกบทบาทอีกเหมือนกันของน้ำฝนพัชรินค่ะ
อืม อ่าน้ำฝนพัชรินนะฮะ
ไม่เคยมีใครมาสั่งห้าม
แก หญิงจะทำให้อีนางลูกบ่าวมันคลานมากราบขอโทษแม่ให้ได้
เสาร์อาทิตย์ล่ะคะ
ถ้าในมกราก็เลยอยากให้เป็นสนุกสนานนะก็จะเป็นพ่อครูหัวป่า
ค่ะ
ก็จะเป็นตลกหลุดโลกนิดหนึ่ง
อืม
นะก็จะเป็น production อะไรซึ่งค่อนข้างล้ำยุคหน่อยหนึ่งในแง่ของมุกตลกของอะไรก็จะใช้เทคนิคของภาพของการตัดต่อของอะไรเนี่ยเข้ามาเล่าเรื่อง ก็จะเป็นภาพซึ่งดูแปลกตาแล้วก็ดูทันสมัย
ค่ะ
ผมจะใช้ชีวิตแบบไม่สนใจอะไรและจะไม่รักใครอีก ฉันได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะเว้ย ฉันจะมาเป็นพ่อครัวคนใหม่ในบ้านของแก คิดผิดคิดใหม่ รีบกลับบ้านไปเลยไป
ตกลงฉันเลี้ยงแกให้มาเป็นคนใช้เขาเนี่ยนะ
เรื่องนี้ก็จะเป็นหลุยส์สกอตกับพรีมลลิดา
อ่าพรีมระดาอ่าฮะ
ค่ะก็จะมีความกุ๊กกิ๊กน่ารัก
ก็ด้วยได้ได้ได้เส้นเรื่องนะมันก็มีความกุ๊กกิ๊กน่ารักอยู่แล้ว
ค่ะ นี่ภาพรวมค่ะที่ตลอดทั้งปีเลยที่ที่เราจะได้ชมกัน
ก็จริงๆเรื่องราวก็ก็เลือกมาก็ถือว่าค่อนข้างแซบอ่ะนั้นแนวแซบก็ก็ที่เตรียมเอาไว้นะอย่างอย่างเช่นเพลิงบุญ
ค่ะ ค่ะ
นะเมียหลวง อะไรเงี้ยค่อนข้างจะเป็นเรื่องราวค่อนข้างทันสมัยแล้วก็รสชาติเข้มข้น
ค่ะ
นะแล้วก็หรือว่าเรื่องราวที่อย่างน้อยๆมีเรื่องอะไรลูกผู้ดีตกยาก
ค่ะ
ปลอมตัวผู้ชายอะไรเงี้ยนางเอกปลอมตัวก็ยังมีอยู่นะก็จะมีตะวันยอแสงแล้วก็อย่างละครบางอันซึ่งจะเป็นย้อนยุคกลับไปกลับมานิดนึงอย่างบุพเพสันนิวาส บ่วงบรรจถรอะไรเงี้ยก็ก็จะเป็นเรื่องราวซึ่งหมายถึงว่าคนก็ต้องดูว่าเรื่องของอดีตชาติเรื่องของกรรมเก่ากรรมใหม่อะไรเงี้ยซึ่งเป็นความเชื่อของคนไทยก็ยังคงมีอยู่มันเป็นละครชุดซึ่งเตรียมตั้งแต่ปีที่แล้วซึ่งปีหน้าได้ดูแน่นอนก็ชุดคิวปิดบริษัทรักอุตลุดนะก็จะเป็นเรื่องราวของสาวออฟฟิศ
ค่ะ ค่ะ
เป็นเรื่องราวใกล้ๆตัวแล้วนี่แหละไม่ได้ห่างไกลนะในออฟฟิศซึ่งในออฟฟิศก็จะมีคนทำงานตั้งแต่ประชาสัมพันธ์การตลาด พี อาร์ เจ้านายลูกน้องอะไรเงี้ยทุกคนเนี่ยก็คือปัญหาเดียวกันหมดอะคือความรักอันนี้รักสลับร่างก็
ค่ะ
ก็น่าจะใกล้จะได้ดูแล้วอันนี้ก็เป็นละครแอคชั่นมาปนฮานะก็เป็นตลกปนฮาแล้วก็
ค่ะ
จริงๆสิ่งที่อยากให้ดูก็คือความสามารถนักแสดง ที่ว่าเขาจะทำให้เราเชื่อได้แค่ไหนบ่วงหงส์ก็เป็นละครชีวิตซึ่งจริงๆมันก็สืบเนื่องมาจากตามรักคืนใจอะในแง่ที่ว่า มีเรื่องราวของของจากจบตามรักคืนใจแล้วยังมีตัวละครบางตัวซึ่งซึ่งป้าแจ๋วเองอยากพัฒนาต่อมันก็เลยด้วยนิยายเขามีอยู่แล้วก็เลยทำบ่วงหงส์ขึ้นมาแล้วก็จะมีตัวละครตามรักคืนใจเนี่ยบางตัวเนี่ยรวมไปเรื่องบ่วงหงส์ด้วย
ค่ะ
ส่วนช่อง ยี่สิบแปด เองก็มีละครรสจัดจ้านที่แตกต่างจากช่อง สาม และช่อง สามสิบสาม แต่ไม่ลืมข้อคิดมาให้ติดตามกัน
ค่อนข้างจัดจ้านหน่อยนะเพราะว่า ตอนก็มีบาปบาปรักทะเลฝันที่เตรียมไว้แล้วน่าจะฉายต่อจากเจ้าจอมเป็นละครซึ่งตบจูบนิดหน่อยนะตรงนั้นก็ชัดเจน
ค่ะ
พ่อ พ่อเป็นอะไรคะ คุณทำอะไรพ่อฉัน พ่อคะ พ่อคะ
แล้วก็เป็นสงครามเพลง
ค่ะ
ให้เป็นละครเพลงซึ่ง มีเป็นบู๊อ่ะมันคือบู๊แอคชั่นอะไรต่ออะไรเนี่ย
อลังการใช่ไหมคะ
อลังการตรงนั้นมาแล้วก็ที่เตรียมไว้คือเรือนร้อยเร่ก็เป็นพีเรียดนิดนึงก็เป็นละครผีประเภทจองล้างจองผลาญอาฆาตข้ามภพข้ามชาติกันนะ
ค่ะ ข้ามภพข้ามชาติ
ก็จะสนุกแล้วก็ยังมีโทนซึ่งค่อนข้างแซ่บที่กำลังเตรียมเปิดอยู่อย่างเช่นเหยื่อพยาบาทกุหลาบราคี
ค่ะ
นะฟังชื่อก็ก็แซ่บละ
นอกจากละครที่กำลังถ่ายทำและออกอากาศแล้ว ปีนี้ยังมีละครที่เตรียมเปิดกล้องถ่ายทำซึ่งต้องรอติดตามว่าจะสร้างเซอร์ไพรส์อะไรให้กับแฟนๆ สายฝนชีช้างรายงาน
เป็นยังไงคะ
ก็เตรียม เตรียมดูกันนะฮะ
โอ้ยน่าดูทุกเรื่องเลย
ค่ะแต่ตอนนี้ที่ ละครเรื่องใหม่ออกอากาศแล้วนะคะตอนรับปีใหม่พอดีเลยก็คือเรื่องพ่อครัวหัวป่า
ครับ
ค่ะ
นะคะเรื่องนี้ก็
ทางช่องสามแล้วก็ช่องสามสิบสามนะคะ
ค่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์
ใช่
เป็นหลุยส์กับพรีมนะครับเล่นด้วยกันน่ารักมากเมื่อวานได้ดูอยู่ครับตลกดี
นะคะ ใช่ค่ะ ค่ะหลายคนก็คิดถึงคู่นี้กันเนาะ
ครับผม
ค่ะค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมาร์คมากนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
พักกันสักครู่ค่ะ เมื่อกี้ทิ้งท้ายกันไปนะคะ เน้นละคร